สวัสดีครับ ผมหมอจ๊อบนะครับนายแพทย์ธัญชนิตพันติเวชนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ DoctorJob Clinic เช่นเคยนะครับวันนี้เองเนี่ยผมก็จะมาพูดในหัวข้อของไหมน้ำอันดับแรกไหมน้ำในท้องตลาดปัจจุบันก็จะมี สอง ตัวหลักๆนะครับก็จะเป็น Gouri กับ Sculptra นะครับเดี๋ยวมาเทียบตอนตัวแรกเลย Gouri นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นไหมน้ำมาด้วย syringe หนึ่ง หนึ่ง syringe เนี่ยมีหนึ่งซีซี Gouri ทำมาจาก polycaprolactone นะฮะตัวนี้เองจะเด่นเรื่องของการซ่อมแซมผิวนะครับบริเวณที่ขาดคอลลาเจนนะครับหรือว่าต้องการฟื้นฟูริ้วรอยนะครับตัว Gouri ฟูค่อนข้างดีนะครับทำหนึ่งครั้งอาจจะอยู่ประมาณ เก้า เดือนถึง สิบสอง เดือนนะครับฟูได้ค่อนข้างสวยอย่างเช่นบริเวณที่เราต้องการ volume หน้าแก้มอันนี้จะฟูได้ค่อนข้างดีนะครับข้อเสียของ Gouri คืออาจจะมีการแสบบ้างระหว่างการฉีดนะครับก็หลักๆเลยเนี่ยตัว Gouri เนี่ยอาจจะช่วยช่วงบริเวณหน้าแก้มได้ค่อนข้างดีหน้าผากได้ค่อนข้างดีครับอันต่อมา Sculptra ตัวนี้เป็น Poly-L-Lactic Acid นะฮะหนึ่งขวดก็มาเป็นผงนะครับเราก็จะผสมแล้วก็สามารถฉีดหนึ่งครั้งเนี่ยได้ทั้งหมด สิบซีซีนะครับสิบซีซีเองเด่นในเรื่องของ Sculptra ตัวยาแสบน้อยกว่า Gouri นะครับแล้วก็ในส่วนของ Sculptra เด่นในเรื่องของช่วงแก้มตอบแล้วก็ช่วงขมับนะครับทำให้เติมเต็มได้ค่อนข้างสวยในเรื่องของความฟูส่วนตัวคิดว่าฟูน้อยกว่า Gouri นิดนึงแต่ว่าในสัดส่วนของจำนวน ซี ซี ตัว Sculptra อาจจะราคาสูงกว่าแต่ได้จำนวน ซี ซี ที่มากกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับปัญหาของคุณลูกค้ารวมถึงความกังวลด้วยนะครับหากฉีดด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจริงๆแล้วผลลัพธ์ดีทั้งสองอันนะครับสามารถส่งรูปมาปรึกษาก่อนได้นะครับแล้วมันผ่านอย.ไทยมีการรองรับทั้งสองตัวนะครับอยู่ที่การตัดสินใจของคุณลูกค้านะครับผม